สวัสดีครับ ผมต๊อดจาก iphonedroid dot net หลังจากที่ Apple นะครับได้เปิดตัว iPhone 13 Series ไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ซึ่งหลายคนนะครับก็น่าจะได้ลองใช้งานกันบ้างแล้ว และวันนี้นะครับจะมาเล่าให้ฟังว่า iPhone 13 ซึ่งเป็นรุ่นกลางนะครับที่มีหน้าจอไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่จนเกินไปเนี่ยทำไมรุ่นนี้ถึงน่าใช้ แต่ก่อนจะไปดูนะครับอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ iPhone 13 Series นะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ รุ่น นั่นก็คือ iPhone 13 mini ที่เป็นหน้าจอขนาดเล็กสุดนะครับ แล้วก็ iPhone 13 กับ 13 Pro เนี่ยก็จะมีหน้าจอที่เท่ากันก็คือ หกจุดหนึ่ง นิ้ว และก็ตัวท็อปสุดเนี่ยคือหน้าจอใหญ่สุดเลยนะครับก็คือ iPhone 13 Pro Max ที่มีหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว แต่ทำไม iPhone 13 ที่มีหน้าจอนะครับขนาดกลางไม่ได้เล็กและก็ไม่ใหญ่จนเกินไปเนี่ยถึงได้น่าใช้ เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดถึงเหตุผลต่างๆกันครับ อย่างแรกเลยนะครับมาเริ่มกันที่ดีไซน์ของตัวเครื่องรุ่นนี้กัน ซึ่ง iPhone 13 นะครับก็จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่มีตัวเครื่องบาง และก็น้ำหนักค่อนข้างเบา ขนาดตัวเครื่องของรุ่นนี้นะครับถือว่ากำลังดีเลยครับ เพราะเราสามารถถือใช้งานได้ในมือเดียว และขนาดตัวเครื่องเนี่ยก็สามารถพกพาจะใส่กระเป๋าหรือว่าหยิบขึ้นมาใช้งานเนี่ยก็สะดวกมาก ตัวเครื่องของรุ่นนี้นะครับก็ยังมาพร้อมกับ Ceramic Shield ซึ่งก็เป็นการปกป้องตัวเครื่องนะครับที่มีความแข็งแกร่ง และก็ทนทานมากกว่ากระจกทั่วไปด้วยครับทำให้เราเนี่ยหมดกังวลไปได้เลยว่าตัวเครื่องเนี่ยจะเกิดรอยได้ง่าย เพราะว่า Ceramic Shield เนี่ยมีความแข็งแกร่งและก็ทนทานมากๆ แล้วก็รุ่นนี้นะยังกันน้ำได้มาตรฐาน ไอ พี หกแปด ก็คือกันน้ำได้ลึกไม่เกิน หก เมตร นานสูงสุดถึง สามสิบ นาทีครับ อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของดีไซน์ตัวเครื่องนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะชอบเหมือนผมก็คือตัวเครื่องสีเขียวอันใหม่อันนี้นะครับ ก็จะเหมาะกับใครที่ชื่นชอบสีที่เป็นสีมงคลอย่างสีเขียวแบบนี้นะครับ หรือว่าใครที่เป็นสายมูเนี่ยก็น่าจะโดนใจตัวเครื่องสีนี้สำหรับหน้าจอของ iPhone 13 ก็ถือว่าขนาดกำลังดีเลยครับ ไม่ได้เล็กและก็ใหญ่จนเกินไป โดยหน้าจอของเขานะครับมีขนาดอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว อีกทั้งดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์แบบเต็มพื้นที่ด้านหน้าเลยครับ และก็ขอบจอเนี่ยถือว่าค่อนข้างบางมากๆ ทำให้เวลาเรามองด้านหน้านะครับก็จะเต็มไปด้วยพื้นที่หน้าจอแสดงผล เวลาดูคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยก็จะเห็นได้แบบเต็มตา หรือจะถือใช้งานมือเดียวนะครับก็สามารถใช้นิ้วเนี่ยเอื้อมแตะได้ง่าย เมื่อเทียบกับ iPhone 13 Pro Max นะครับที่หน้าจอขนาดใหญ่กว่าเนี่ยเวลาถือใช้งานมือเดียวก็จะค่อนข้างยาก หน้าจอของรุ่นนี้ก็ยังเอาใจสาย entertain ด้วยครับ ด้วยหน้าจอแบบ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ ซึ่งเป็นแผงหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี ที่มีสีสันสวยและก็คมชัดมากๆ ซึ่งแผงหน้าจอชนิดนี้ก็จะมีคอนทราสต์ที่สูง เวลาแสดงผลที่เป็นสีดำนะครับก็จะดำสนิททำให้ดูคอนเทนต์หรือว่าดูวิดีโอคลิปต่างๆเนี่ยก็จะได้สีสันที่สวยสมจริงมากขึ้น แถมหน้าจอรุ่นนี้ยังรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น และก็ Dolby Vision ที่ให้ความสว่างสูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย นิต สิ่งที่ขาดไม่ได้บนสมาร์ทโฟนนั่นก็คือในเรื่องของกล้องถ่ายรูป ซึ่ง iPhone 13 รุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับกล้องหลังคู่ โดยกล้องหลังของเขานะครับจะเป็นกล้อง Ultra Wide และก็กล้อง Wide ปกติ ที่มีความละเอียดเท่ากันก็คือ สิบสอง ล้านพิกเซล แม้จะเป็นกล้องคู่นะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยก็ให้ฟีเจอร์ด้านกล้องเนี่ยมาแบบจัดเต็มเลยครับ ซึ่งจุดเด่นอย่างแรกเลยในกล้องหลังของ iPhone 13 รุ่นนี้นะครับนั่นก็คือกล้องหลักเนี่ยเขามีรูรับแสงที่กว้างมาก นั่นก็คือ เอฟ หนึ่งจุดหก ทำให้เวลาเราถ่ายรูปในสภาวะแสงน้อยหรือว่าถ่ายวิดีโอเนี่ยก็จะเก็บแสงได้ดีมากขึ้น เห็นรายละเอียดต่างๆของรูปภาพเนี่ยดีมากขึ้นตามไปด้วย ในส่วนของกล้อง Ultra Wide ที่เป็นเลนส์กว้างพิเศษนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถถ่ายวิวต่างๆเนี่ยได้กว้างมากขึ้น หรือจะเก็บภาพตึกนะครับที่สูงๆเนี่ยก็สามารถเก็บได้ครบโดยที่เราไม่ต้องถอยไกลๆ หรือเราจะถ่ายภาพคนแล้วก็ทำให้ขาดูยาวขึ้นเนี่ยเราก็สามารถใช้เลนส์ Ultra Wide ใน iPhone 13 รุ่นนี้ได้ นอกจากนี้แล้วกล้องหลังของเขานะยังมีเซ็นเซอร์ชิป โอ ไอ เอส ซึ่งถ้าใครเป็นสายวิดีโอนะครับก็น่าจะถูกใจฟีเจอร์นี้มากๆ เพราะจะทำให้เราสามารถถ่ายวิดีโอเนี่ยได้ภาพที่นิ่งมากขึ้น ใครที่เป็นสายครีเอเตอร์ถ่ายคอนเทนต์ Vlog หรือว่า YouTube นะครับก็สามารถใช้กล้องหลังของ iPhone 13 ตัวนี้นะครับถ่ายทำหรือว่าเก็บ Insert เอามาตัดต่อได้สบายๆเลยครับ เพราะว่ากล้องรุ่นนี้นะสามารถถ่ายวิดีโอที่ระดับ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมต่อวินาที ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เพราะว่ากล้องของรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับโหมดภาพยนตร์หรือว่า Cinematic Mode ซึ่งก็เป็นการถ่ายวิดีโอแบบระยะชัดลึกนะครับ สลับจุดโฟกัสจากจุดหนึ่งเนี่ยไปอีกจุดหนึ่งได้แบบอัตโนมัติ เหมือนกับฉากในหนังที่เราเคยเห็นนั่นเอง โดยเป็นการสร้างเอฟเฟกต์ระยะชัดลึกที่สวยงามนะครับ และก็เปลี่ยนจุดโฟกัสให้เราแบบอัตโนมัติเลย ซึ่งกล้องของ iPhone 13 รุ่นนี้นะครับ ก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปของเราแล้วครับ ในเรื่องของการใช้งาน iPhone 13 นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็มาพร้อมกับชิป เอ สิบห้า Bionic ซึ่งก็เป็นชิปรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกนำมาใช้งานบน iPhone 13 Series ทุกรุ่น นั่นก็หมายความว่า iPhone 13 รุ่นนี้นะครับ ก็มีความเร็วแรงเทียบเท่ากับ iPhone 13 Pro Max แต่ว่าเราจะได้ขนาดตัวเครื่องที่พอดีไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่จนเกินไป ซึ่งก็น่าจะตอบโจทย์การใช้งานของใครหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไปหรือว่าการเล่นเกมประมวลผลที่มีกราฟิกหนักๆนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็สามารถใช้งานได้อย่างสบายๆ ซึ่งในเรื่องของความลื่นไหลในการใช้งานนะครับ อันนี้ต้องยอมรับเลยว่า iPhone ออกแบบมาได้เป็นอย่างดี ถ้าใครเคยใช้ iPhone อยู่แล้ว ก็จะสัมผัสได้เลยนะครับว่าตัวเครื่อง iPhone เนี่ยใช้งานกันได้ลื่นไหล ยิ่งถ้าเป็นรุ่นใหม่แบบนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าการใช้งานเนี่ยลื่นไหลได้เต็มประสิทธิภาพแน่นอน แถมชิป เอ สิบห้า Bionic ตัวนี้นะครับ ยังสามารถช่วยประหยัดพลังงาน นั่นหมายความว่าแบตเตอรี่ของ iPhone รุ่นนี้นะครับ ก็จะใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นตามไปด้วย ซึ่งจากการใช้งานนะครับ ก็พบว่าตัวเครื่องเนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นจริงๆ เมื่อเทียบกับ iPhone รุ่นก่อนหน้า ฟีเจอร์ที่ทำให้ iPhone 13 รุ่นนี้น่าใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือการรองรับ ห้าจี ซึ่งปัจจุบันนะครับในไทยก็สามารถใช้เครือข่าย ห้าจี ได้แล้ว ยิ่งถ้าใครที่ชอบดูหนังหรือว่าดูคอนเทนต์สตรีมมิ่งต่างๆเนี่ยการใช้บนเครือข่าย ห้าจี ก็จะทำให้สามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลมากขึ้น ทำให้การอัปโหลดดาวน์โหลดข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานดาวน์โหลดแอป หรือว่าเกมใหม่ๆที่มีภาพสวยๆเนี่ยซึ่งตอนนี้ไฟล์ค่อนข้างใหญ่ก็สามารถทำได้อย่างลื่นไหลและก็รวดเร็วมากขึ้น หรือถ้าอยากไลฟ์สดตอนไหนนะครับก็สามารถใช้งานบนเครือข่าย ห้าจี เนี่ยทำการไลฟ์ก็จะไหลลื่นมากยิ่งขึ้น สุดท้ายที่ทำให้ iPhone 13 รุ่นนี้น่าใช้ก็คือการอัปเดต iOS เวอร์ชันใหม่ได้ และก็รองรับเวอร์ชันใหม่ๆได้หลายปี ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า iPhone เนี่ยรองรับการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยประมาณ ห้า ปี นั่นหมายความว่า iPhone 13 รุ่นนี้เนี่ยก็จะสามารถอัปเดตเวอร์ชัน iOS ตัวใหม่เนี่ยได้อีกหลายปีเลยครับ และถึงแม้ว่าจะไม่สามารถอัปเดตเวอร์ชันใหม่ๆได้ในอนาคตนะครับ ตัวเครื่องก็ยังสามารถใช้งานต่อได้ เพียงแต่ว่าจะไม่รองรับฟีเจอร์ใหม่ที่อยู่ในเวอร์ชันใหม่นั่นเอง อันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นจุดเด่นของ Apple เลย ในการสนับสนุนซอฟต์แวร์ให้กับตัวเครื่อง iPhone เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานหลายปี และแน่นอนว่า iPhone 13 รุ่นนี้ก็รองรับ iOS หก ที่กำลังจะมาปลายปีนี้ด้วย พูดกันมาขนาดนี้แล้ว แล้ว iPhone 13 รุ่นนี้เหมาะกับใคร iPhone 13 อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเหมาะกับผู้ใช้งาน iPhone เจ็ด หรือว่า iPhone ที่รุ่นเก่ากว่า เพราะว่าใน iOS สิบหก นะครับ ก็จะไม่รองรับ iPhone รุ่นดังกล่าวแล้ว การขยับขึ้นมาใช้งาน iPhone 13 ในรุ่นนี้นะครับ ก็จะทำให้ผู้ใช้งาน iPhone รุ่นเก่าเนี่ยได้สัมผัสฟีเจอร์ใหม่ๆแบบก้าวกระโดดเลยครับ เพราะ iPhone รุ่นเก่าที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับ ก็เปิดตัวมาแล้วหลายปี แค่ในเรื่องของหน้าจอใหม่นะครับ แล้วก็กล้องที่มีฟีเจอร์ใหม่เนี่ย ผู้ใช้งาน iPhone รุ่นเก่า ที่ขยับมาใช้ iPhone 13 รุ่นใหม่ตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่ามันเปลี่ยนไปเลยครับ หรือใครที่ยังใช้งาน iPhone ที่มีปุ่ม Home แบบ Touch ไอ ดี อยู่ iPhone รุ่นใหม่เนี่ยก็จะตอบโจทย์มากยิ่งขึ้น โดยหน้าจอนะครับที่ใหญ่ขึ้น แต่ว่าขนาดตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้ใหญ่จนเกินไป iPhone 13 รุ่นนี้นะครับก็ยังเหมาะกับสาย Content Creator ต่างๆ ด้วย สามารถพกพาตัวเครื่องเนี่ยไปถ่ายทำหรือว่าเก็บ insert ต่างๆเนี่ยได้สะดวกมากขึ้น โดยเฉพาะผู้ใช้งานนะครับที่เดินทางบ่อยๆ หรือว่าขยับตัวขยับร่างกายบ่อยๆเนี่ยการพกพา iPhone ที่มีขนาดเล็กประมาณนี้นะครับก็จะเหมาะและก็ตอบโจทย์มากกว่าครับ และเวลาหยิบ iPhone รุ่นนี้ขึ้นมาถ่ายคลิป นอกจากจะง่ายแล้วนะครับ ก็ยังไม่รบกวนคนอื่นด้วยเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมีขนาดเล็ก และก็ดูเป็นปกติมากๆในการถ่ายทำวิดีโอ iPhone 13 รุ่นนี้ก็ยังเหมาะกับใครที่กำลังลังเลนะครับว่าจะเลือก iPhone 13 Series เนี่ยเป็นรุ่นไหนดี และก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าต้องการเน้นอะไรเป็นพิเศษ iPhone 13 เนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและดีที่สุด ทั้งในแง่ของดีไซน์ ขนาดตัวเครื่อง ฟีเจอร์ต่างๆ ประสิทธิภาพตัวเครื่อง และก็ราคาที่เหมาะสมด้วยครับ ถึงแม้ว่า iPhone 13 Pro และก็ Pro Max จะมีฟีเจอร์ที่ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ ที่รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แบบ ProMotion รวมไปถึงระบบกล้องที่มีมากกว่านะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยการถ่ายภาพหรือว่าวิดีโอโดยทั่วไปแล้วเนี่ย iPhone 13 ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับ ที่สำคัญนะครับ iPhone 13 รุ่นนี้เนี่ยก็จะถูกกว่า iPhone 13 Pro อยู่ที่ เก้าพัน บาท ซึ่งก็ช่วยเรานะครับประหยัดงบได้เยอะเลยครับ ถ้าเทียบกับฟีเจอร์ที่ได้มาแล้วเนี่ย iPhone 13 ก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไม iPhone 13 รุ่นนี้ถึงได้น่าใช้ แม้จะเป็น iPhone ที่อยู่ในระดับกลางนะครับ เมื่อเทียบกับ iPhone 13 mini iPhone 13 Pro แล้วก็ Pro Max แต่ว่าด้วยฟีเจอร์ต่างๆ แล้วเนี่ยถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานเลยครับ และผมก็เชื่อว่าใครที่ใช้งาน iPhone 13 รุ่นนี้อยู่ในตอนนี้นะครับ ก็น่าจะถูกใจเช่นเดียวกับผม ฟีเจอร์ต่างๆของ iPhone รุ่นนี้นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวหลายด้านเลยครับ และใครที่กำลังเล็ง iPhone รุ่นใหม่อยู่ หรือว่ามีข้อสงสัย หรือว่าอยากพูดคุยกันนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้ครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆแบบนี้มาจะได้ไม่พลาดกันครับ สวัสดีครับ